ทำไมเขาได้ที่ใหญ่กว่าฉัน ฉันไม่ดีตรงไหน ฉันทำอะไรผิดพลาดตรงไหนก็บอกมาเลย เรามาขอพื้นที่ Central Westville แล้ว เราไม่ได้จ้ะ THE RITZ CLINIC ถูกปฏิเสธจ้ะ
มารับค่ะคุณหมอเสร็จงานแล้วใช่ไหมคะ
มารับใช่ไหม เสร็จงานแล้วนี่ไงคลินิกใจกลางสยาม ตอนนี้เป็นเวลากี่โมง6 โมง
จริงๆเราก็ถึงนู่นแล้ว
เรานัดไม่6 โมงเหรอ วันนี้จะพาไปดูสาขา Central Westville เขาจะเปิดใหม่ เราก็ไปเปิด THE RITZ CLINIC สาขาที่ 8 ของเราที่นู่นเหมือนกัน
อ๋อ
ซึ่ง process งานถึงไหนไม่รู้ <laughs> วันนี้เราจะไปเห็นพร้อมกัน
อ๋อ
ก็ไปตรวจหน้างานด้วย เพราะว่าวันนี้เดี๋ยวเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งที่นู่นว่ารูปแบบการทำงานของการเปิดสาขาของเราอ่ะมันเป็นแบบใหม่ในรอบนี้แบบที่ไม่เคยมีมาก่อน แต่ทำไมเราถึงเพิ่งไปได้ อันนี้เดี๋ยวค่อยไปดูท้ายคลิป แต่ตอนนี้เราอะมาสายแล้ว เราเสร็จสายแล้ว เราต้องไปไหมเดี๋ยวเราเดินทางลงไปด้วย
ไปค่ะได้ทานข้าวยังคะวันนี้
ยังไม่ได้ทานเลย ก็เดี๋ยวกินบนรถได้ไหมนี่ไง ฝากข้าวไว้หน่อย ซึ่งวันนี้จริงๆอ่ะเริ่มงานช้าไป2 ชั่วโมง แล้วก็อันนี้เรา late กี่ชั่วโมงเรา late 1 ชั่วโมงใช่ไหม
1 ชั่วโมง
เรา late 1 ชั่วโมง แต่ว่าเราเริ่มงานช้าไป2 ชั่วโมง
เพราะว่า
แต่ว่าเราทำได้
เพราะว่า
เร็ว เราทำได้เร็วกว่าเวลาจริงๆอ่ะ1 ชั่วโมง
อ่า
มองเป็นข้อบวก ยังจะมอง
ดีใช่ไหม
ดี
จูใจหายใจคว่ำหมดเลยวันเนี้ย
ไม่
เออ
เมื่อเช้าคือแบบมันเป็น
ผู้จัดการจะร้องไห้แล้วนะ
บทเรียนมากว่าเวลาเปลี่ยนมือถืออ่ะให้ย้ายซิมให้เสร็จ ถ้าย้ายซิมไม่เสร็จมันจะเป็นแบบนี้คือเธอจะตั้งปลุกไว้เครื่องเดิม แล้วเธอก็จะเอาซิมไว้ในเครื่องเดิม แล้วก็เอาไว้นอกห้อง แล้วเธอก็พกเครื่องใหม่
อ่า
ที่ยังไม่มีซิม
ไม่มีอะไรเลย
แล้วก็เหมือน
ไม่ตั้งปลุก
ใช่แล้วก็เหมือนเน็ตคอนโดมันตัดอะไรเงี้ย ตั้งปลุกก็อยู่ในเครื่องเดิม ทุกอย่างก็จะขาดหายไปเลยจากสัญญาณใดๆ ใครโทรตามก็ไม่ได้
อืม
ฉันตื่นอีกทีนึงก็คือเที่ยงจ้ะเมื่อเช้า นัด
ผู้จัดการเลย
เริ่มงาน 11 โมงจ้ะแต่ฉันตื่นเที่ยง ฉันขอโทษสังคม แต่ว่ามันเป็นบทเรียนในการที่จะจงย้ายมือถือให้เสร็จ อย่าย้ายครึ่งครึ่งกลางๆแบบนี้ ไม่เอามันไม่ดี
คุณจูโทรเข้าคอนโดด้วย
นอนฉ่ำเลยอะ
อะไรนะ
คุณจูโทรเข้าคอนโด
โทรตามไปที่คอนโดด้วยเหรอ
บอกว่าพี่รปภอยากให้เคาะประตูให้หน่อยคุณจูตกใจว่าคุณหาย
คุณ จริงปะเนี่ย นี่ว่าตายคาห้องเหรอนี่ว่าตายคาห้องเหรอ
สลบแบบตายห่าแล้วทำยังไงดี นี่คือทำใจไว้แล้ว10 นาทีอาบน้ำอุ้ยคุณลี10 นาทีต้องพอแล้วอะ10 นาทีต้องมาแล้วอะไม่มา2 ชั่วโมง
สรุปก็คือเป็นปัญหาของการย้ายมือถือจ้ะ
อ๋อไม่ได้ผิดที่การย้ายมือถือเฉย
ใช่รบกวนบริษัทมือถือแก้ไขเรื่องนี้ด้วย
เรา
เราเหรอ ทำงานจริงไปแล้วตอนนี้มาสู่พี่น้องชาว YouTube ของเรา
เป็นไงคะเพิ่งมาตรวจงานครั้งแรกเหรอคะ
วันนี้จริงๆอ่ะปกติอ่ะเวลาเราขึ้นสาขาใหม่นะนี่ก็จะต้องตามแบบ หลายอย่างมากมายแล้วก็คอย follow up งานเรื่อยๆแต่อันเนี้ย เป็นครั้งแรกนะสาขาที่8ที่ไม่ได้เข้าหน้างานเลยจนถึงวันเนี้ยที่เข้ามาดูนิดนึง ซึ่งวันนี้ก็คือเป็นวันที่ 21 พฤศจิกายน
เวลา
เวลา สองทุ่มครึ่ง โดยที่ตัวห้างจาก Central Westville เป็นห้างเปิดใหม่ในเครือ Central นะ
ทำไมเราถึงเลือกทำเลนี้คะคุณหมอ
จะ เพราะว่าราชพฤกษ์เรายังไม่มีแล้วเราก็ชอบความรู้สึกของการเปิดพร้อมห้างรู้สึกว่าเป็นการเริ่มต้นไปด้วยกันดีไม่ได้ห่วงตัวเองตอนนี้ห่วงห้างจ้ะ เธอจ้ะเธอแพนกล้องจ้ะเธอหมุนจ้ะเธอหมุน นี่จ้ะเปิด 29 พฤศจิกายนนี้ เอาอะไรมาเปิด เอาอะไรมาเปิดแต่เขาบอกว่าเขาทำทันคือเสียงลือเสียงเราอ้างของ Central นะเขาบอกว่า
งานไว
เขาคือ One Night Miracle วันที่ 28 อาจจะเห็นแบบเฮ้ยดูทรงไม่คล้าย 29 ปุ๊บ เปิดแอร์เย็นฉ่ำทุกอย่างเหมือนแบบปกติไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่รู้เลยว่าสภาพเป็นอย่างนี้ อันนี้คุณผู้ชมดูไว้ก็ได้ว่าเนี่ยสภาพณวันนี้ หลายๆคนเนี่ยยังเป็นห้างยังเป็นร้านแบบรอทำอย่างนี้อยู่เลยอ่ะ ของเราก็เช่นกันซึ่ง 29 วันเปิดจริงเสร็จแน่นอน 1,000,000%
สร้างไวเวอร์
อันนี้คือเค
สภาพนี้กับอีก7 วัน
ลมให้ห้างเขาด้วย ห้างเขาจะได้รักห้างเขาจะได้รักเผื่อเขาจะหาที่ดีๆให้เราบ้าง
โทรมาเลยจ้ะ
โทรมาเลยใช่ไหม
อุ้ยแรงมาก
น้อยใจจ้ะฉันน้อยใจห้างจ้ะทำไมให้ที่ฉันเล็กกว่าเขา ทำไมเขาได้ที่ใหญ่กว่าฉันฉันไม่ดีตรงไหนฉันทำอะไรผิดพลาดตรงไหนก็บอกมาเลยฉันพร้อมจะแก้ไขและปรับปรุงทำยังไงฉันถึงจะได้หน้าร้านสวยแบบเขาจะได้หัวมุมแบบเขาห้องใหญ่แบบเขาทำยังไงฉันต้องทำยังไงให้เขาเขาถึงจะพอใจ ฉันไม่น่ารักเหรอฉันทำอะไรไม่ดีตรงไหน
พูดให้ฟังเฉย
คุณให้ฟัง เผื่อเขาจะเห็นใจอะไรนะ
ถ้าได้ห้องใหญ่แล้วทุบผ้าใหม่เลยไหมครับ
ถ้าได้ห้องใหญ่พร้อมย้าย อันนี้ใน RITZ CLINIC ของเราสาขา Central Westville สาขาที่ 8 นะให้ดูสภาพวันนี้ไปก่อนเดี๋ยววันจริงที่เสร็จแล้วจะพามาถ่ายดูอีกรอบหนึ่ง นี่ข้างในนะไม่มีก็โอเคก็คือเป็นตามแผนทุกอย่างเดี๋ยวเล่าวิธีการทำงานให้ฟังทีหลัง นะ นี่ก็ให้ดูสภาพห้องคร่าวๆก็จริงๆก็ มันก็คือสภาพก่อสร้างอยู่อะ ซึ่งรอบนี้เขาเป็น feel แบบว่า ทำผนังทำกำแพงไว้หมดแล้วแล้วเขาทำเป็นพวกแบบชิ้นงาน พวก built-in ต่างๆเอามายกประกอบติดตั้งทีหลังงานมันก็จะไวนะครับแล้วก็พวกวัสดุปิดผิวเนี่ยเดี๋ยวเขามาปิดทีหลังเฮ้ยทำงานอยู่เชิญพี่ตามสบายเลยครับ เขาบอกว่าไม่สบายพวกมึงมานี่แหละเขาบอกว่าไม่สบายพวกมึงมานี่แหละ <laughs> เนี่ยโซฟงทุกอย่างยกมาหมดแล้วเอามาหมดแล้วเหลือแค่ติดตั้งก็คือรอเคลียร์ฝุ่น แล้วเดี๋ยวเขาปิดผิวใดๆอย่างเงี้ยก็ ไม่มีอะไรไม่ได้มีอะไรแก้ไขมากเดี๋ยวเล่าการทำงานของอันนี้ให้ฟัง อันนี้ให้เดินดูรอบๆก็ไม่มีอะไรนะก็ไม่รู้จะพูดอะไรดีก็คือผังคลินิกตามปกติเลยไม่มีอะไรแบบอะไรเป็นพิเศษ แต่ว่าสิ่งที่แตกต่างก็คือวิธีการทำงานของรอบนี้เดินไปข้างนอกดีกว่าเกรงใจพี่เขาทำงาน ระวังจ้ะระวัง ไปข้างนอกระวังระวังหัวแตกเหยียบตะปูรอบนี้เราเปลี่ยนวิธีการทำงานก็คือเราใช้เป็นวิธีการทำงานที่เรียกว่า คุณพี่ตัดแรงไปอ่ะนี่ถ่าย YouTube ไม่ได้
A few moments later.
แต่เขาก็คงตัดเรื่อยๆอ่ะแต่ไม่เป็นไรหรอกคุณผู้ชมเข้าใจเรามาหน้างานจริงคุณผู้ชมช่วยเข้าใจหน่อย ไม่ก็คือวิธีการทำงานรอบนี้เราทำงานเป็นอีกแบบหนึ่งเป็นการทดลองทำงานเหมือนกันนะกับบริษัทนี้อันนี้เล่าให้ฟังเลยก็ได้เขาชื่อบริษัท Studio Perception เป็นการทำที่เขาเรียกว่า Turnkey Turnkey แปลว่าอะไร Turnkey คือรับออกแบบรับก่อสร้างในเจ้าเดียวกันเบ็ดเสร็จจบวิธีการทำงานคือเราก็ต้องเข้าไปคุยแบบคุยผังการทำงานให้เสร็จเลือกวัสดุใดๆให้เสร็จแล้วก็จ่ายเงินไป1ก้อนจากนั้นเขาก็จะทำงานให้เรา ซึ่งอันนี้เป็นวิธีการทำงานที่เราลองทำดูเพราะว่าเธอเห็นฉันทำงานที่ผ่านมาไหมฉันเหนื่อยอยู่นะที่ฉันต้องแบบ <laughs> ที่ฉันต้องวิ่งแบบเองต้อง เลือกไปวิ่งไปเลือกวัสดุเองต้องไปจิ้มหน้างานเองอะไรเงี้ยซึ่งอันเนี้ยพอมันเป็น turnkey อ่ะข้อดีคือเขามีคนรับผิดชอบงานที่แบบเป็นหลายฝ่ายอ่ะเขาก็จะมีฝ่ายต่างๆของเขาแล้วเขาก็จะทำงานส่งมอบให้กับเราส่วนข้อเสียนะนี่รู้สึกว่าการทำงานแบบ turnkey อาจจะต้องอาศัยเวลาในการวางแผนค่อนข้างนานหมายว่าจะไม่สามารถปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บแล้วก็แบบเอ้ย โจทย์ด่วนโยนงานไวๆไปให้ได้เพราะเขาต้องทำงานผสานแบบหลายฝ่ายแต่ถ้าเกิดเป็นแบบที่เราเคยทำเองสมัยก่อนอ่ะมันจะเป็น feel แบบเอ้ย ขอขึ้นงานเลยขอแบบกำหนดส่งมอบในอันนี้ทำไปเลือกแบบไปอันนี้ก็จะเป็น benefit ของอีกฝั่งหนึ่งของการทำงานแบบก่อนของเราซึ่งจริงๆมันมีข้อดีข้อเสียทั้งคู่แล้วเราก็ยัง keep contact กับช่างทั้งสองฝ่ายเพราะว่าสุดท้ายแล้วเรารู้สึกว่าช่างที่ทำงานให้เราอ่ะดีทั้งคู่เก่งทั้งคู่รอบนี้ก็เดี๋ยวรอดูตอนส่งมอบงานว่าจะเป็นยังไง เขาก็แบบสามารถฟันวันส่งงานให้เราได้เลยว่าส่งวันนี้พีนวันนี้เสร็จวันนี้อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งก็จะดูว่า late ไหมทำได้ไหมอะไรเงี้ยแต่ตอนเนี้ย ความกังวลใจไม่ห่วงที่ตัวเองเลย ห่วง Central แล้วเขามีอีเวนต์เปิดงานแล้วนะวันที่ 29 อ่ะ เขามีอีเวนต์เปิดฉลองสาขาใหม่ Central Westville มีดารามี celebrate grand celebrate อะไรเงี้ย
แล้วของเราอ่ะ
เธอของฉันไม่ทำอะไรจ้ะเพราะว่าอะไรรู้ไหมถ้าเขาไม่เสร็จฉันก็ต้องเลื่อนฉันสู้รอให้เขาทำไปก่อนเดี๋ยวฉันก็ทำทีหลัง
อ๋อเอาชัวร์ดีกว่าเนาะ
ฉัน เอาชัวร์ฉันเน้นชัวร์ ปล่อยเขาทำไปก่อน แต่ก็ใดๆอะเปิดสาขาที่8ก็ รีวิวตัวเองนะก็ไม่เหนื่อยเท่าเดิมตอนนี้ทีมวิ่งทำงานแทนได้หมดแล้ว อย่างเมื่อกี้จริงๆก่อนที่เราจะมาก็จะมีทีมผู้จัดการทีมจัดซื้อมาดูหน้าสาขาแล้วก็ตรวจงานให้ก่อนแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทีมเราก็เริ่มทำงานเป็นองค์ประกอบเป็นระบบแล้วก็ทำงานแทนได้แล้วตอนนี้เราก็แค่อามาตะและแต่ดูความเรียบร้อยนิดๆหน่อยๆสรุปเขาว่ายังไงสรุปเขาว่ายังไง
2,000 years later.
โอเค ไม่น้อยใจแล้วโอเคถ้ารู้เหตุผลก็ไม่โกรธ ถ้าไม่รู้เหตุผลจะโกรธแต่พอรู้เหตุผลปุ๊บอ่ะไม่โกรธ ยอมรับได้ถือว่าโอเคเพราะตอนแรกจะบอกว่าตอนแรกอ่ะเรามาขอพื้นที่ Central Westville แล้วเราไม่ได้จ้ะ THE RITZ CLINIC ถูกปฏิเสธจ้ะ ไม่ใช่เพราะอะไรนะคือเขามีการเวลาขึ้นห้างอย่างเงี้ยเขาจะมีการจำกัดไว้แล้วว่าโซนเนี้ยเขาจะให้กี่ unit แล้วจะให้เป็นใครอะไรยังไงบ้างใครที่ทำ relationship มากับเซ็นทรัลที่ดีหรือว่าใครที่ทำ brand profile กับเซ็นทรัลมาดีอ่ะเขาก็ต้อง priority ก่อนมันเป็นเรื่องที่ถูกต้องอยู่แล้วถูกไหม ส่วนเราอ่ะเราอาจจะเป็นแบรนด์น้องใหม่มาทีหลังแต่ว่าโอเคเรามีการทำโปรไฟล์ที่ดีต่อเนื่องกับทางเซ็นทรัล แต่เรามาทีหลังอ่ะเราเพิ่งมายื่นขอเราก็ไม่ได้พื้นที่ห้างเซ็นทรัลเวสต์วิลล์นี้แต่ด้วยความดวงอ่ะอันนี้ก็ต้องบอกว่าดวงมีผู้เช่ารายเดิมย้ายจากตรงนี้ออกเพิ่งไม่บอกว่าเป็นใครขอบคุณมากนะที่ย้ายออกไป
ก็จะบอกว่าจริงๆมันมีพื้นที่แต่มาไม่ถึง100ตาราง
<laughs> แต่เราได้ที่เล็กที่เนี่ยได้ที่เล็กแต่เราก็ต้องยอมเอาเพราะว่าเราอยากบอกอย่างที่บอกชอบเริ่มต้นใหม่กับห้างจนสุดท้ายก็ได้เป็นเซ็นทรัลเวสต์วิลล์มา แล้วก็คิดว่ายังอยู่ในเซ็นทรัลต่างๆอีกต่อไปนะครับ
เซ็นทรัลเวิลด์เลยสาขา
เธออย่าพูดไปบางอันเขาก็เสนอฉันแต่ฉันก็ไม่ไปเอง <laughs> อย่าพูดไป บางอย่างเขาก็ให้ไปเราก็ไม่ไป <laughs> แต่เราก็เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าของเราไง ถูกปะ
สาขานี้คนเรียกร้องเยอะอยู่นะคะ เห็นในเพจคุณหมอฤทธิ์อะค่ะ
จริงเหรอ อ๋อที่แบบส่งมาว่ามีคนขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาลใจให้หมอฤทธิ์มาเปิดที่เวสต์วิว ฉันมาแล้วจ้ะ แล้วเธอล่ะมาหรือยัง ฉัน <laughs> สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลฉันมาแล้วจ้ะ เธอมาได้แล้ว ก็ฝากด้วยละกันสำหรับสาขาใหม่ของ THE RITZ CLINIC นะครับสาขาที่ 8 นะที่ Central Westville นะครับเปิดทำการวันแรกพร้อม Central Westville นะก็คือวันที่ 29 พฤศจิกายนนี้ นะครับซึ่งใดๆก็เดี๋ยวมาอัปเดตตอนเปิดสาขาอีกทีนึงวันนี้เอามาลงคลิปก่อนเพื่อเชิญชวนทุกคนมาว่า THE RITZ CLINIC มาอยู่ที่ย่านราชพฤกษ์หรือว่า Central Westville แล้วมาตามกันได้มาเจอกันได้วันที่ 29 พฤศจิกายนนี้เท่านั้นเท่านั้นและเท่านั้นเอ้ยไม่เท่านั้นสิมาวันอื่นก็ได้หลังจากนี้ นั่นแหละอ่ะส่วนวันนี้ลาไปก่อนนะครับก็ฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์ด้วยแล้วเดี๋ยวพามาดูเบื้องหลังการทำงานอย่างนี้อีกเรื่อยๆนะครับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย